มาดูอาการแสดงในระยะที่ใกล้จะคลอดกันค่ะ เมื่อคุณแม่ท้องนะคะ ตั้งครรภ์ครบกำหนดตั้งแต่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ถึง สี่สิบ สัปดาห์ คุณแม่รู้ไหมคะ อาการแสดงที่ใกล้จะคลอดเนี่ยจะเริ่มเกิดขึ้น สองถึงสาม สัปดาห์ที่คุณแม่จะคลอด และจะพบลักษณะและอาการแบบนี้ค่ะ หนึ่ง คืออาการท้องลด หรือว่าระดับยอดมดลูกเนี่ยมีระดับที่ลดลง เมื่อระดับยอดมดลูกที่ลดลงแล้วนะคะ จะทำให้คุณแม่เนี่ยสะดวกในการหายใจมากขึ้น แต่คุณแม่ก็จะรู้สึกหน่วงอุ้งเชิงกรานมากกว่าเดิมค่ะ สองนะคะ ปัสสาวะบ่อยขึ้น เนื่องจากส่วนนำของทารกนะคะ เคลื่อนต่ำลงเข้าสู่อุ้งเชิงกราน ก็จะทำให้ส่วนนำเนี่ยแหละค่ะ ไปกดทับกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็จะทำให้คุณแม่ปวดฉี่บ่อยขึ้น สาม อาการปวดหลัง เพราะทารกมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้น และถ่วงไปข้างหน้ามากขึ้น ซึ่งกระดูกสันหลังของคุณแม่นั่นแหละค่ะ ที่เป็นตัวรับน้ำหนัก และจะทำให้คุณแม่เจ็บหลังมากขึ้น และ สี่ อาการเจ็บครรภ์เตือน มีแม่คนไหนเริ่มมีอาการเจ็บครรภ์เตือนบ้างแล้วคะ อาการเจ็บครรภ์เตือนนะคะ ก็จะเกิดจากกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยเริ่มมีการหดรัดตัว การหดรัดตัวอาจจะบ่อยครั้งได้นะคะ แต่ความแรงก็จะไม่แรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่สม่ำเสมอด้วยค่ะ อาการเจ็บครรภ์เตือนก็จะเป็นอาการที่เข้าสู่กระบวนการคลอด แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ทำให้ปากมดลูกคุณแม่เปิดเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ๆทุกท่านอย่าลืมสังเกตอาการตัวเองนะคะ ถ้าเริ่มมีอาการเจ็บครรภ์จริง ก็คือแบบว่าเจ็บเยอะขึ้นเรื่อยๆ เจ็บถี่ขึ้นเรื่อยๆ นอนพักนั่งพักไม่หาย มีมูกเลือด มีน้ำเดิน ลูกดิ้นน้อย ไปหาคุณหมอเลยนะคะ พยาบาลป๊อปก็ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านเนี่ยที่ใกล้จะคลอดให้คลอดง่ายๆ แล้วก็ให้แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งเบบีแล้วก็คุณแม่นะคะ ป๊อปก็ฝากคุณแม่กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พยาบาลป๊อปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ